สังเกตุอาการของสัตว์นรก สัตว์นรกอยู่ตรงไหนก็จะสร้างแต่ความเดือดร้อนให้สังคม ด้วยอายตนะทั้งหกไม่ว่าจะเป็น หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ สัตว์นรกจะไม่ชอบฟังธรรมะ เมื่อฟังธรรมะจะเกิดอาการเร่าร้อน จิตไม่ปกติ